สวัสดีเพื่อนๆทุกคน มากินข้าวแลงกับย่าค่ะ วันนี้น้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิไม่เผ็ดค่ะ ปลาทูทอด กินอาหารอ่อนๆไปก่อน ปลาทูทอด เหลืองๆกรอบๆค่ะ ตามด้วยผักลวกนะคะ มะเขือต้ม ผักบุ้งต้ม บวบต้มค่ะ กินของมันไม่ได้นะคะ ต้องกินแบบนี้นะคะ วันหลังจะอัปเดตอาการป่วยให้ฟังค่ะ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ในการดูแลสุขภาพนะคะ อันนี้ก็คือต้มเล้งค่ะ ต้มเล้งรสชาติอ่อนๆ ข้าวสวยหนึ่งถ้วย มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก็มีชะอมทอดไข่ด้วยนะคะ มากินด้วยกันค่ะ วันนี้ไปหาเพื่อนๆช้าก็ขอโทษขออภัยนะคะ ดูโทรศัพท์ได้ไม่นานก็ตาลายละค่ะ ไว้ถึงเวลาจะทบทวนให้นะคะ ผักลวกนี่ชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มาตลอด วันนี้คุณย่าก็ขอตัวไปก่อนนะคะ อันนี้น้ำต้มเล้งค่ะ กระดูกเล้ง ต้มแซ่บ ใส่พริกนิดหน่อยค่ะ แซ่บ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ